เลื่อยไม้เลื่อยไม้ใส่กลบนับไม้ให้ครบจะไปสร้างบ้าน ไหนตะปูไหนค้อนเอามาตอกโป๊กโป๊กอากาศปลอดโปร่งช่างแสนสำราญสร้างบ้านน้อยน้อยให้น้องฉันอยู่เชิญคุณย่า เชิญคุณปู่มาพักนานนานครอกฟี่ครอกฟี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆอนุบาล3ที่น่ารักทุกคนเลยนะคะสัปดาห์นี้ค่ะกลับมาพบกับคุณครูจูอีกแล้วค่ะ เมื่อกี้ค่ะครูจูค่ะท่องคำคล้องจองค่ะเลื่อยไม้ใส่กรบไปค่ะเมื่อกี้ มีคำว่าอะไรบ้างนะ เด็กๆจำได้กันไหมเอ่ยเมื่อกี้ค่ะครูจุท่องคำคล้องจองเลื่อยไม้ใส่กรบไปค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้ค่ะเราจะมาเรียนในหน่วยบ้านแสนสุขค่ะเด็กๆรู้จักกันไหมเอ่ยถ้าเด็กๆพร้อมแล้วค่ะเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ต่อไปเรามาเรียนรู้เรื่องที่1เรื่อง ความหมายและประโยชน์ของบ้านกันค่ะ บ้านที่เด็กๆรู้จักนะคะก็คือที่อยู่อาศัยของเรานั่นเองค่ะเด็กๆบ้านคือสถานที่ที่บุคคลในครอบครัวของเราใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเป็นส่วนใหญ่นะคะเด็กๆเอาไว้เป็นที่พักพิงและเอาไว้เป็นที่อยู่อาศัยค่ะ ประโยชน์ของบ้านนะคะเด็กๆประโยชน์ของบ้านสำคัญมากๆเลยค่ะเพราะว่าบ้านเป็นที่ที่เราทำกิจกรรมจำเป็นในชีวิตนะคะเด็กๆไม่ว่าจะเป็นการกิน การนอน การขับถ่าย และการชำระร่างกายนั่นเองค่ะ เด็กๆทราบถึงความหมายและประโยชน์ของบ้านกันไปแล้วใช่ไหมคะทีนี้เรามาเรียนรู้เรื่องที่2เรื่องพื้นที่บริเวณรอบบ้านกันค่ะ พื้นที่บริเวณรอบบ้านนะคะเด็กๆมีมากมายเลยค่ะวันนี้ครูจุจะมายกตัวอย่างให้เด็กๆดูกันค่ะอย่างแรกเลยนะคะที่ครูจุสังเกตเห็นที่จะต้องมีก็คือ ถนนนั่นเองค่ะอย่างที่สองที่ต้องมีก็คือ ถังขยะนั่นเองค่ะ เพื่อเอาไว้ทิ้งขยะนะคะ อย่างที่ 3 ก็คือ รั้วบ้านนั่นเองค่ะ บ้านของเด็กๆค่ะจะต้องมีรั้วบ้านนะคะ เพื่อป้องกันขโมยหรือสัตว์บางชนิดได้ค่ะ ถ้าเด็กๆอยากให้อากาศรอบๆบ้านของเด็กๆสดชื่น เด็กๆก็ชวนคุณพ่อคุณแม่มาปลูกสวนดอกไม้หรือต้นไม้ก็ได้ค่ะเด็กๆ ต่อไปเรามาเรียนรู้เรื่องที่ 3 เรื่องประเภทและส่วนประกอบของบ้านกันค่ะ วันนี้ครูจูก็มีประเภทของบ้านมาให้เด็กๆได้ดูกันค่ะ มีทั้งหมด 3 ประเภทได้แก่ ประเภทที่ 1 บ้านไม้ก็จะทำจากไม้นะคะเด็กๆ ประเภทที่ 2 บ้านปูนก็จะทำจากปูน อิฐ หรือหินนั่นเองค่ะ บ้านปูนนะคะเป็นบ้านที่แข็งแรงมากๆเลยค่ะ ส่วนประเภทที่ 3 ค่ะก็คือ บ้านฟาง หรือบ้านที่มุงใบจากนะคะเด็กๆ มีทั้งหมดกี่ประเภทคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามานับไปพร้อมๆกันเลยค่ะ 1. บ้านไม้ 2. บ้านปูน 3. บ้านฟาง มีทั้งหมด 3 ประเภทนะคะเด็กๆ เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปเรามาดูส่วนประกอบของบ้านกันค่ะเด็กๆ ส่วนประกอบของบ้านนะคะ อย่างแรกเลยบ้านเราต้องมีประตูค่ะเด็กๆ มีผนังหรือตัวบ้านนั่นเองค่ะเด็กๆ แล้วก็มีหลังคาค่ะ อย่างสุดท้ายก็คือหน้าต่างนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาทวนกันอีกรอบนะคะ บ้านของเราจะต้องมีประตู มีผนังหรือตัวบ้านค่ะ และอันที่3ค่ะ หลังคาค่ะ แล้วก็อันสุดท้ายเลยค่ะ หน้าต่างนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปเรามาเรียนรู้เรื่องที่ 4 เรื่องห้องต่างๆภายในบ้านกันค่ะ แต่ห้องต่างๆภายในบ้านจะมีอะไรบ้างนะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปดูกันเลยค่ะ ห้องแรกเลยนะคะเด็กๆ ห้องนั่งเล่นค่ะ ห้องที่2ค่ะ ห้องน้ำค่ะ ต่อมาคือ ห้องครัวค่ะ และห้องสุดท้ายก็คือ ห้องนอนนั่นเองค่ะ เด็กๆรู้จักห้องต่างๆไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูประโยชน์ของห้องต่างๆภายในบ้านกันค่ะ ห้องแรกก็คือ ห้องนั่งเล่นค่ะ เป็นห้องที่เอาไว้ผ่อนคลาย นั่งเล่น ดูทีวี และอ่านหนังสือเป็นต้นค่ะ ห้องที่2ก็คือ ห้องน้ำ ประโยชน์ของห้องน้ำก็คือ เอาไว้อาบน้ำ ขับถ่าย และชำระร่างกายค่ะ ต่อมาห้องที่3ก็คือ ห้องครัว เราเอาไว้รับประทานอาหาร หรือจะเอาไว้ทำอาหารก็ได้ค่ะเด็กๆ และห้องสุดท้ายค่ะ ห้องที่4ก็คือ ห้องนอนนั่นเองค่ะ เราเอาไว้นอนหลับพักผ่อนค่ะเด็กๆ ต่อไปเรามาเรียนรู้เรื่องที่5 เรื่องการรักษาความสะอาดภายในบ้านกันค่ะ การรักษาความสะอาดภายในบ้านสำหรับเด็กๆ หน้าที่ง่ายๆเลยค่ะ เช็ดถูทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ เด็กๆอาจจะช่วยคุณพ่อคุณแม่เก็บขยะให้เรียบร้อยได้ค่ะ เพราะว่าถ้าเด็กๆปล่อยขยะทิ้งเกลื่อนกลาดเต็มพื้น ก็จะทำให้บ้านของเราสกปรกได้ค่ะ ถ้าเด็กๆอยากให้บ้านของเด็กๆดูสบายตา ร่มรื่น เด็กๆก็ชวนคุณพ่อคุณแม่มาปลูกต้นไม้หรือตกแต่งรอบๆบ้าน ให้น่าอยู่ได้ค่ะ อย่าลืมไปทำตามนะคะเด็กๆ ก่อนจะจบเนื้อหาในสัปดาห์นี้ค่ะ ครูจูก็มีนิทานค่ะ มาให้เด็กๆได้รับชมแล้วก็รับฟังกันค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วค่ะ เราไปรับชมแล้วก็รับฟังกันเลยค่ะ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีลูกหมู3ตัวอาศัยอยู่กับแม่หมูในบ้านหลังเล็ก ถึงเวลาที่พวกเขาจะต้องออกจากบ้านไปและเรียนรู้ที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเอง แม่หมูจึงเรียกลูกหมูทั้ง3ตัวมาใกล้ๆ ลูกๆที่รัก ได้เวลาที่พวกหนูจะต้องออกไปเผชิญโลกกว้างแล้ว จงไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ซะนะ แต่อย่าลืมล่ะ ไม่ว่าพวกหนูจะทำอะไร จงทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุด นี่คือวิธีเดียวที่ดีที่สุดในการอยู่รอด ทั้งรู้สึกเศร้าน้อยๆ และตื่นเต้นหน่อยๆ ลูกหมู3ตัวก็บอกลาแม่หมู และออกเดินทาง หลังจากนั้นสักพักหนึ่ง พวกเขาเจอพื้นที่ที่ที่เขาสามารถสร้างบ้านอยู่ได้ลูกหมูตัวสุดท้องมุ่งมั่นที่จะสร้างบ้านด้วยฟางให้ได้ เขาคิดว่านี่เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดและเร็วที่สุดสำหรับการสร้างบ้าน เขาจะได้มีเวลาเหลือมากมายไปเล่นสนุก เจ้าตัวเล็กสร้างบ้านเสร็จเรียบร้อยในวันเดียว เขาตะโกนหาลูกหมูตัวอื่นๆ
นี่ทุกคน ฉันเสร็จแล้วนะ
ลูกหมูตัวโตจึงมาดูบ้าน
โอเค แต่บ้านหลังนี้มันไม่มั่นคงเอาซะเลย นายจะป้องกันตัวเองจากหมาป่ายังไงล่ะ
ลูกหมูตัวสุดท้องไม่ได้ใส่ใจกับคำพูดของพี่ชาย
ไม่ต้องห่วง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก ได้ อย่าหาว่าไม่เตือนก็แล้วกัน
ลูกหมูตัวกลางตัดสินใจสร้างบ้านจากไม้ เขาเก็บกิ่งไม้มาจากในป่าเพื่อสร้างบ้านไม้หลังเล็กๆ บ้านเขาใช้เวลาสร้างทั้งหมด3 วัน บ้านหลังนี้ดูมั่นคงมากกว่าบ้านที่ทำจากฟางนิดหน่อย ลูกหมูตัวโตเดินมาหาเขา
น้องชายที่รัก นายทำได้ดีมาก แต่นี่ดูไม่ปลอดภัยเลยนะ บ้านหลังนี้จะป้องกันเจ้าจากหมาป่าได้เหรอ
ลูกหมูตัวกลางตอบ
ไม่ต้องห่วง บ้านนี้ปลอดภัยมาก โอเค อย่าหาว่าไม่เตือนก็แล้วกัน
ในระหว่างที่ลูกหมูสองตัวกำลังมีความสุขอยู่ในบ้านหลังใหม่ ลูกหมูตัวโตก็ทำงานตลอดเวลา เพราะเขาสร้างบ้านจากอิฐและหิน ลูกหมูตัวอื่นคิดว่าความพยายามของเขานั้นไร้ประโยชน์ พวกเขาจึงเล่นสนุกฆ่าเวลาไปวันๆ
นายจะทำให้ยุ่งอย่างนี้ทำไม ในเมื่อนายสามารถทำเสร็จเร็วแบบเราได้ จะกลัวอะไรขนาดนั้น
ลูกหมูตัวโตไม่ใส่ใจคำพูดเหล่านั้น เขาทำงานเป็นเวลา1 อาทิตย์ และสร้างบ้านที่ทำจากอิฐและหินได้สำเร็จ วันต่อมา หมาป่าผู้หิวโหยก็เข้ามาใกล้ๆบ้านพวกเขา ก่อนอื่นเขามายืนหน้าบ้านที่ทำจากฟาง ลูกหมูตัวสุดท้องกำลังพักผ่อนอยู่ในบ้านฟางของตัวเอง หมาป่าเคาะประตูเรียก
เปิดประตูให้ฉันเข้าไป ไม่อย่างนั้น ฉันจะขู่คำรามและเป่าบ้านกระจุย แกทำอะไรฉันไม่ได้ บ้านฉันแข็งแรงพอ
หมาป่าจึงขู่คำรามและพ่นลมใส่บ้าน แต่ลูกหมูตัวน้อยก็หนีไปได้ด้วยความยากลำบาก และเขาวิ่งไปยังบ้านพี่ชายที่ทำมาจากกิ่งไม้ เขาเคาะประตู เมื่อลูกหมูตัวกลางเปิดประตู ลูกหมูตัวสุดท้องก็ถลาเข้าไปข้างใน
เร็วเข้า ปิดประตู เดี๋ยวหมาป่าเข้ามาได้ ไม่ต้องห่วงหรอก มันทำอะไรในนี้ไม่ได้อยู่แล้ว
สักพักหนึ่ง หมาป่าก็มาที่บ้านไม้ของลูกหมูตัวที่สอง และตะโกนเข้าไปข้างใน
เปิดประตูให้ฉันเข้าไป ไม่อย่างนั้น ฉันจะขู่คำราม และเป่าบ้านกระจุย แกพังบ้านฉันไม่ได้หรอก
หมาป่าจึงขู่คำรามและพังบ้านกระจุย ลูกหมูทั้งสองวิ่งไปที่บ้านของหมูตัวที่สาม โดยที่แทบจะหนีจากหมาป่าไม่รอด
พี่ครับ หมาป่ากำลังมาทางนี้ เราจะทำยังไงดี
หมูตัวโตตอบด้วยความมั่นใจ
ไม่ต้องห่วง หมาป่าเข้ามาไม่ได้หรอก
สักพักหนึ่งหมาป่าผู้หิวโหยก็มาถึงบ้านหมูตัวที่3ที่ทำมาจากอิฐและหินและตะโกนใส่ลูกหมูทั้ง3ตัว
เปิดประตูให้ฉันเข้าไป ไม่อย่างนั้น ฉันจะขู่คำราม และเป่าบ้านกระจุย อย่าคิดแม้แต่จะลอง เจ้าหมาป่าวายร้าย แกเข้ามาไม่ได้หรอก
หมาป่าโกรธมากเขาคำรามใส่บ้าน แต่ก็ไม่เกิดอะไรขึ้น เขาทำลายบ้านหลังนี้ไม่ได้ เขาพยายามแล้วพยายามอีกแต่ก็ไม่สามารถขยับอิฐได้สักก้อนเดียว จนในที่สุดด้วยความเหนื่อยล้าหมาป่าตัดสินใจลองอีกวิธีหนึ่ง เขาเห็นปล่องไฟบนหลังคาและเริ่มปีนขึ้น เมื่อรู้ว่าเจ้าหมาป่ากำลังปีนขึ้นหลังคาและจะลงมาทางปล่องไฟ ลูกหมูรีบจุดไฟในเตาผิงใต้ปล่องไฟ และวางถังน้ำใบใหญ่ไว้บนไม้ หมาป่าปีนขึ้นปล่องไฟและรีบโยนตัวลงมา เขาตกลงไปในถังน้ำเดือดทันที
ช่วยด้วยฉันโดนเผา ช่วยฉันที ช่วยด้วย
เมื่อปลอดภัยจากหมาป่าในที่สุดลูกหมูก็กอดกันอย่างมีความสุข ลูกหมู3ตัวไปที่บ้านแม่หมูในวันต่อมาเพื่อเล่าว่าเกิดอะไรขึ้น ลูกหมูตัวเล็กมาใกล้ๆแม่
แม่พูดถูกไม่ว่าเราจะทำอะไรในโลกนี้เราต้องทำให้ดีที่สุดถ้าเราตั้งใจทำสิ่งใดจริงๆมันก็จะสำเร็จ
หลังจากวันนั้นเป็นต้นมาลูกหมู2ตัวก็ไม่เคยขี้เกียจอีกเลยพวกเขาทำงานหนักเหมือนพี่ของเขาและใช้ชีวิตอยู่อย่างปลอดภัยและมีความสุข
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆสำหรับเนื้อหาในสัปดาห์นี้ เด็กๆเข้าใจกันไหมเอ่ยเด็กๆดูวิดีโอเสร็จแล้วค่ะอย่าลืมทำใบงานกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะครูจุ๊ก็ขอขอบคุณผู้ปกครองและก็เด็กๆที่น่ารักทุกคนเลยนะคะที่ให้ความร่วมมือค่ะ แล้วพบกันใหม่ในหน่วยต่อไปค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย